สวัสดีครับผม Piglet เองครับที่พบกับเกมที่มีชื่อว่า Flash Party วันนี้ก็พบกับเกม เอ ทีนี้ก็มาพบกับตัวละครที่มีชื่อว่า Heracles ซึ่งผมไม่รู้นะว่าชื่อชื่อนี้หรือเปล่า เป็นตัวยังไง อ่า skill แรกนะครับจะเป็น skill ปล่อยอ่าขีปนาวุธดาวหางยิงดาวหางที่เต็มไปด้วยพลังแห่งจักรวาลไปด้านหน้าไปไปด้านไอ้ด้านด้านหน้าเออ มันจะยิงลูกมันเม็ดกลมๆอันเล็กๆแล้วระยะมันค่อนข้างที่จะสั้นๆ skill อันที่สองจะเป็น skill ตบนะครับ ลูกตบถล่ม เกวียงแร็กเก็ตแร็กเก็ตคืออะไรคือที่ อ่าผมไม่รู้เหมือนกันอะที่ถูกขโมยฉันเป็นที่รัก อันเป็นที่รักของเขาและตบใส่คู่ต่อสู้อย่างรุนแรงทำให้เกิด ติดคูดไอติดถูกดาวหางเร่ง speed มันอันนี้ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร อันนี้จะเป็น ใช้เส้นผมทำให้จักรวาลระเบิดและแรงปฏิกิริยาอันมหาศาลที่ทำให้ตัวเองเกระเด็นออกไปก็คือทำให้ก็คือเหมือนเหมือน เหมือนมันจะช้าแล้วมันจะพุ่งขึ้นไป ซึ่งตัวนี้เล่นยากมันก็เล่นยากในระดับหนึ่ง อ่าแล้วก็ skill skill แรกจะเป็น Black Hole Reverse เป็นเปิดหลุมดำจักรวาล ที่อยู่ใต้เส้นผมเพื่อถูกดึงดูดที่อยู่รอบๆและค่อยระเบิดออกอย่างรุนแรงบางทีเมื่อบางทีเมื่อดูดซับดาวหางจะเปลี่ยนวิถีของมันได้ skill ตัวเนี้ยเป็นเน้นไปที่ความรุนแรงซะส่วนใหญ่รุนแรงเลยนะ แต่ว่า ปัญหาของมันคือระยะค่อนข้างที่จะแคบแคบ แคบก็จริงแต่โคตรรุนแรงมาเราจะมาลองดูกัน คือตัวเนี้ยมันมีข้อดีและข้อเสียอยู่อย่าง คือข้อดีของมันคือระยะ เอ้ย คือ skill แต่ละ skill แรงทั้งแรงทั้งนั้น แต่มีข้อเสียอยู่อย่างก็คือตัวระยะมันแคบมากๆ อย่างเช่น skill skill กดดาวทีนึงใช่ไหมมันจะมันจะปล่อยลูกดาวดาวมันจะเปิดลูกดาวกลมๆอ่ะนั่นแหละมันจะปล่อยออกออกมาได้แค่ลูกเดียว ส่วน skill ล่าง skill เนี้ยเป็น skill ที่มีประโยชน์มากในการเคลียร์ เคลียร์เคลียร์ศัตรูคือแบบโคตรดีอ่ะ แต่ว่ามันก็ยังมีข้อเสียอยู่อย่าง คือมันก็ยังมีนิดหน่อยนะครับ มาจะมาเริ่มนะ นี่โอเค ชาร์จพลังปรืบ มันค่อนข้างค่อนข้างจะรำคาญหน่อย ปึ๊บ เนี่ย สวยไปหนึ่ง มันสามารถ combo ได้โทษที ตบ ไปลูกกลมๆตบ ไปลูกกลม ตบ ไปลูกกลม ตบ นี่ไปลูกกลม ไปไกลๆเลย เออ ชิบหายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่วนไอเออเนี่ยตรงเนี้ยผมไม่เข้าใจกับ skill มันว่ามันยังใช้ยังไง ตบ ไปลูกกลมๆตบ พุ่ง ตบคู่ ชาร์จ ไป พุ่ง เออ ชาร์จ แวบ นี่ไปแล้วหนึ่ง พุ่งไปเลย เออ ชิบหายแล้ว เออ ขอบคุณมากครับ โอ้ โคตร โคตร พุ่งไปเลย นั่นแหละ ไป ไป บ๊ายบาย ผมอาจจะเสียงดังไม่ได้นะครับ พอดีข้างล่างมีคน มีคนอยู่แล้วผมอยู่ข้างบนแล้วไง พอดีผมกลับมา กลับมาอยู่กรุงเทพเหมือนเดิมแล้ว อืม ขึ้นข้อความหรืออะไรก็ต้องขอโทษด้วย พอดีข้อความขึ้นมาเยอะมากเลย มีด้านขวา ฟาด ฟาดนี่ ไปเลย เออ นั่นแหละ ไป อืม โอ้โห ยังรอดอยู่ อุ้ย เนี่ยกำลังงงกับ skill มันเนี่ย มันทำยังไงครับ ยังไงก็ไม่รู้ คือ คือเราไม่ได้ใช้อ่ะ แล้วมันใช้เองอ่ะ อุ้ย โดนด้วยว่ะ เออ โอ้โห ทีมนู้นโหดจริง เออ ไปคู่ เออ เรียบร้อย เรียบร้อย อย่า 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 เออ นั่นแหละ แต่ แต่ข้อดีของมันคือตัวมันเล็กนะ เอาจริง เออ ตัวมันเล็ก ข้อดีของมันด้วย นี่เป็นไงบอกแล้วมันคู่สเต็ปได้ เอา ไปคู่เลย ไป ชิบหายแล้ว อย่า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  นั่นแหละ เอ้ยอื้อหืออีกแล้วเหรอ นั่นแหละอย่าเพิ่งไปเพื่อน ชิบหายแล้วตัว เอออื้อหือ โหดจริงโหดจริงทีมนู้นโหดจริง เนี่ยอื้อหือคู่เราผมพวกนักดาบทีมนู้นก็จะมีหมวกน้อยหมวกแดงกับทีน่า โอเคเอเลคเคิลทั้ง นี่ ชาร์จพลังเนี่ยนะตัวมันเล็กมาก อืม นี่ตีธรรมดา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  เออนั่นแหละไปคู่ ไม่ไปเลยนั่นแหละ เออ กายชิบหายกายชิบหายกายแล้ว ชาร์จพลังไปเลย พุ่งขึ้นไป ชาร์จพลังต่อเออ เออ อืมนั่นแหละ ชาร์จพลัง ตีขึ้นไปอีก เออนั่นแหละ เออเรียบร้อยชิบหายแล้ว เออไปแล้วหนึ่ง นั่นแหละนี่ก็โดนนี่ก็โดนเออนั่นแหละตามนั้น เออ เออนั่นแหละ เออ เออไปแล้วหนึ่ง วิว โอ้โหยังรอดยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ เออเออเรียบร้อยตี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 ผิดตัวแล้วไปเลย เออนั่นแหละฟาดทีนึง เออ ไปเลยนั่นแหละเออนั่นแหละครับคุณผู้ชม นี่ เอเลเคิลอ่ะมันมีข้อดีอยู่อย่างและมีข้อเสียนะคุณต้องจำดีๆนะ มันเป็นตัวที่เป็นเป็นตัวที่แบบเหมือนกับว่ามันมันเป็นตัวชาร์จอะ แบบกว่ามันจะปล่อยนู่นนี่นั่นแล้วก็มันเป็นตัวที่เล็กมากมันก็เลยค่อนข้างที่จะดูยากหน่อย แบบมันคอยเหมือนกับบังบังศัตรูได้อะไรอย่างเงี้ยเออไม่ได้คอยกำบังอ่ะแบบมันเหมือนเป็นตัวป่วนอ่ะแต่ว่ามันเป็นตัวที่แบบต้องชาร์จต้องชาร์จสักนิดนึงอะไรอย่างงี้ และเป็นตัวที่รุนแรงคอยชาร์จอ่ะก็ตามนั้นแหละแต่ก็ไปเล่นหนึ่งหนึ่งหรือสอง สองสองไหมได้ไหมก็ได้ตะลุมบอลก็ได้แต่ก็ต้องเน้นฝีมือหน่อยเพราะว่ามันมันเป็นตัวที่ต้องชาร์จอย่างเดียวไง กว่ามันจะปล่อย skill นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้โอเค ก็รีวิวแค่นี้แหละเพราะมันก็แทบจะไม่มีอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องรีวิวสองตัวนี้อีกเนี่ยผมยังไม่ได้รีวิวเลยส่วนที่เหลือก็ต้องรอดูไปก่อนนะเนาะโอเคสำหรับใครที่ชอบก็สามารถกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันได้งั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย